น้ำตัวไหนครับ
เพลิงพยัคฆ์ พยัคฆ์ภูหลวงครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วันครับ
สามอาทิตย์ได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พยัคฆ์ภูหลวงครับ
อยู่ที่
เมืองเลยครับ
อยู่ที่เมืองเลย แล้วมีใครเป็นผู้ป้องซ้อมเรามั่ง
พี่เพื่อนในค่ายครับ
เพื่อพี่เพื่อนในค่ายเยอะเนาะตอนนี้เราอายุ
ครับ สิบห้าปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบหก
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบสี่ห้าสิบห้า
มวยสไตล์อะไรครับ
ซ้ายฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับใจแอน
ครับ
ยังไม่เคยต่อยมั้ง
ไม่ครับ
ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์
น่าจะต่อยหมัดเตะขาครับ
วันนี้มาเจอใจแอนนะ วางเกมวางแผนไงดี
ก็เรื่อยๆตามสไตล์ครับ
อ่าต่อยตามสไตล์ไปก่อน แล้วเดี๋ยวไปแก้ไขวุ้เข้ามาทีเอา ล่าสุดต่อยไปที่
ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ
ต่อยกับเพชรศิริครับ
เปมั่ง
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนมา วันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบห้าครับ
ร้อยสิบห้าวันนี้เหลือร้อยสิบสามวันนั้นปล่อยขึ้นไปต่อย
ครับ ครับ
วันนี้ร้อยสิบสามเมื่อเช้าสอบหนักยัง
สอบแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
มาขาดนิดหน่อยครับ
มาขัดนิดหน่อยคือมาสบายเนาะ
ครับ
ร่างกายเป็นที่กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโลครับ
มาสามกิโลครึ่งได้ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
ยี่สิบเอ็ดครั้งครับ
คนจังหวัด
จังหวัดเลยครับ
เด็กจังหวัดเลย ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
เต็มที่นะวันนี้ปวดหัวผู้แรกช่องทูด้วย
ครับ ครับ
อ่ะขอให้น้องโชคดีก่อนครับ